สวัสดีค่ะนักเรียน กลับมาพบกับวิชาภาษาไทย โดยครูแอ๋มธนพรจันดวงอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องคำประวิสรรชนีย์และไม่ประวิสรรชนีย์ ก่อนอื่นนะคะ คุณครูจะอธิบายคำว่า ประวิสรรชนีย์และไม่ประวิสรรชนีย์ก่อนนะคะคำว่าวิสรรชนีย์เราเรียกง่ายๆก็คือสระอะนั่นเองนะคะคำว่าประวิสรรชนีย์ก็แปลว่าคำที่มีสระอะเขียนในรูปสระอะคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์ก็คือคำที่ออกเสียงสระอะแต่ไม่มีรูปสระอะนั่นเองนะคะ เราลองมาดูกันนะคะว่าคำประวิสรรชนีย์และไม่ประวิสรรชนีย์เป็นอย่างไรนะคะ ก่อนอื่นนะคะคุณครูก็ต้องขอขอบคุณนะคะคลิปวิดีโอดีๆนะคะจากบทเรียนอิเล็กทรอนิกส์นะคะสำเร็จรูปนะคะในโครงการแท็บเล็ต พี ซี เพื่อการศึกษาไทยค่ะ
คำที่ประวิสรรชนีย์และไม่ประวิสรรชนีย์
สวัสดีครับน้องๆ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับ วันนี้พี่มีสาระที่น่าสนใจมาฝากน้องๆด้วยนะครับ แต่จะเป็นเรื่องอะไรนั้น เรามาดูพร้อมๆกันเลยนะครับ
อ้าว วินทำอะไรอยู่หรอ
อ๋อ เรากำลังทบทวนเรื่องคำที่ประวิสรรชนีย์และไม่ประวิสรรชนีย์
วินเข้าใจหรือยัง เรายังไม่ค่อยเข้าใจเลย
หรอ ถ้าอย่างนั้นเราจะช่วยสอนให้นะ คำที่ประวิสรรชนีย์คือคำที่นำพยัญชนะมาผสมสระอะและคงรูปสระอะไว้หลังพยัญชนะ เวลาอ่านออกเสียงจะอ่านออกเสียงอะเต็มเสียง คำที่ประวิสรรชนีย์ ข้อสังเกตในการใช้มีดังนี้คือ คำพยางค์เดียวที่ออกเสียงอะจะประวิสรรชนีย์เสมอ เช่น กะ จะ ปะ ละ นะ คำไทยแท้ที่ออกเสียงอะทั้งพยางค์ที่ลงน้ำหนักและไม่ลงน้ำหนัก เมื่อเขียนต้องประวิสรรชนีย์ เช่น มะม่วง มะขาม ตะขาบ ตะกร้า กระดาน คำที่มาจากภาษาบาลีสันสกฤต คำพยางค์ท้ายของคำที่ออกเสียงอะจะต้องประวิสรรชนีย์ เช่น ศิลปะ ศีรษะ ลักษณะ สาธารณะ สุขะ
คำที่มาจากภาษาต่างประเทศ เช่น ชวา พม่า ญี่ปุ่น จีน ที่ออกเสียง อะ เช่น ชวา ปะหนัน สะตาหมัน มะเดหวี สังฆามารตา พม่า อะแซหวุ่นกี้ อังวะ ญี่ปุ่น โซบะ ซากุระ จีน แป๊ะซะ บะหมี่ คำขึ้นต้นด้วย สะ แล้วแผลงมาเป็น ตะหรือกระได้ เช่น สะพาน แผลงมาเป็น ตะพาน สะท้อน แผลงมาเป็น กระท้อน สะพาย แผลงมาเป็น ตะพาย สะใภ้ แผลงมาเป็น ตะไพ้
คำเดิมซึ่งประวิสรรชนีย์เมื่อเติมรอเรือเข้าไปก็คงประวิสรรชนีย์ตามเดิมเช่น จะเข้เป็นจระเข้สะพรั่งเป็นสะพรั่ง ชะง่อนเป็นชะง่อน สะครานเป็นสะครานเป็นอย่างไรบ้างครับน้องๆได้ฟังเรื่องคำที่ประวิสรรชนีย์กันแล้ว เดี๋ยวเราไปฟังเรื่องคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์กันต่อดีกว่านะครับ คำที่ไม่ประวิสรรชนีย์คือคำที่ผสมสระอะเวลาอ่านออกเสียงคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์จะอ่านออกเสียงอะกึ่งเสียง ข้อสังเกตในการใช้มีดังนี้ คำไทยที่ยกเว้นไม่ประวิสรรชนีย์เช่น นะ อ่านว่านะแปลว่า ในเช่นณแห่งหนึ่ง ทะอ่านว่าทะแปลว่าท่านเธอเช่นทะประสงค์ใด ทะ อ่านว่าทะแปลว่าท่านเช่นทนายความ พยางค์กลางของคำสมาสแม้จะออกเสียงอะก็ไม่ประวิสรรชนีย์เช่นศิลปกรรมธนบัตรจุลสาร รัฐศาสตร์ พุทธพจน์ พยางค์หน้าของคำสองพยางค์ที่ออกเสียงแบบอักษรนำแม้จะออกเสียงอะก็ไม่ประวิสรรชนีย์เช่น กนก ขนานจรัส ฉลาด ตลับ เสมอสลวยสวิงเฉลย คำที่มาจากภาษาเขมรที่มีพยัญชนะต้นสองตัวซ้อนกัน จะต้องอ่านคำหน้าเป็นอะ ไม่ต้องประวิสรรชนีย์ เช่น ขโมย ผจญ สบง จรูญ ถนน เป็นไงบ้างปุ๊ก พอเข้าใจเรื่องคำที่ประวิสรรชนีย์และไม่ประวิสรรชนีย์บ้างขึ้นไหม
วินอธิบายขนาดนี้ ปุ๊กจะไม่เข้าใจได้ยังไงล่ะ ขอบคุณมากนะ
น้องๆครับ เราได้เรียนรู้เรื่องคำที่ประวิสรรชนีย์และไม่ประวิสรรชนีย์แล้ว
ค่ะ หลังจากที่นักเรียนได้เรียนรู้เรื่องของคำประวิสรรชนีย์และไม่ประวิสรรชนีย์ไปแล้วนะคะ เหมือนที่คุณครูบอกไปตั้งแต่ตอนต้นว่าคำประวิสรรชนีย์ก็คือคำที่เขียนแล้วยังคงรูปสระอะอยู่ วิสรรชนีย์ก็คือสระอะนะคะ ยังคงเขียนรูปสระอะไว้ เรียกว่าประวิสรรชนีย์ ส่วนไม่ประวิสรรชนีย์ก็คืออ่านออกเสียงอะกึ่งเสียง หรือบางคนก็อ่านจะอาจจะอ่านออกเสียงอะเยอะๆนั่นแหละนะคะ แต่ก็ไม่เขียนมีสระอะนะคะ อย่างเช่นคุณครูยกตัวอย่างคำว่า ขนม บางคนออกเสียงว่าขนม บางคนออกเสียงว่าขนม ใช่ไหมคะ นั่นแหละค่ะ เวลาเราเขียนจริงๆ หรือเราอ่านจริงๆ เราก็จะอ่านว่าขนม ก็คือออกเสียงอะแค่กึ่งเสียง และก็จะไม่เขียนสระอะลงไปนะคะ เรียกว่าคำประ เออ เรียกว่าคำว่าไม่ประวิสรรชนีย์นั่นเองนะคะ คราวนี้เรามาดูงานที่ครูจะให้นักเรียนทำในวันนี้นะคะ ก็คือในทักษะภาษาหน้า สามสิบสี่ สามสิบห้า และ สามสิบหก เรื่องที่เราเรียนกันมาเรื่องประวิสรรชนีย์และไม่ประวิสรรชนีย์จะอยู่ในหน้า สามสิบห้า ข้อ ห้า นะคะ ส่วนในข้อ สี่ หน้า สามสิบสี่ เราเคยเรียนกันไปแล้วนะคะ นักเรียนจำได้ไหมเอ่ย ตอนที่คุณครูสอนเรื่องสำนวนไทยนะคะ คุณครูก็จะมีเรื่องของปริศนาคำทายด้วย อันนี้เป็นเรื่องของปริศนาคำทายเหมือนกันนะคะ แต่เป็นปริศนาคำทายที่มีคำประวิสรรชนีย์และไม่ประวิสรรชนีย์นั่นเองนะคะ เรามาดูข้อแรกกัน เขาถามนักเรียนว่า ผักอะไรเอ่ย มีใบสีเขียวนำมาผัดใส่ก๋วยเตี๋ยว ทำราดหน้า ปลาทู หมู ไก่ กุ้ง นักเรียนลองนึกดูดีๆนะคะว่าคำที่ประหรือไม่ประวิสรรชนีย์เนี่ยออกเสียงสระอะใช่ไหม แล้วคำนั้นเป็นลักษณะของผักใบสีเขียวนำมาผัดใส่ก๋วยเตี๋ยวทำราดหน้า ก็หมายถึงว่าเอามาทำก๋วยเตี๋ยวราดหน้านั่นเองนะคะ ผักชนิดนั้นคือผักอะไรเอ่ย ไหนใครตอบได้คะ คำนั้นก็คือ ผักคะน้านะคะ เวลานักเรียนตอบนักเรียนก็ตอบคะน้านะคะ แล้วเวลาเขียนเขียนให้ถูกด้วยนะคะว่าคำว่าคะน้าเนี่ยเขียนมีสระอะหรือไม่มีสระอะนะคะ อันนี้ให้นักเรียนไปหาคำตอบมาในข้อสอง สาม สี่ และห้า และบอกเลยนะคะว่าทุกคำเป็นคำที่ประและไม่ประวิสรรชนีย์นะคะ คือคำตอบนะคะ ส่วนข้อห้าในหน้าสามสิบห้านะคะ ให้นักเรียนไปหาคำประวิสรรชนีย์และไม่ประวิสรรชนีย์ เขาให้วงนักเรียนมาสองวง วงแรกเป็นคำที่ประวิสรรชนีย์ก็คือคำที่มีสระอะนะคะ ส่วนวงที่สองเป็นคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์ก็คือคำที่เขียนแล้วไม่มีสระอะนะคะ เรามาดูวงแรกกันก่อน วงแรกเขาให้ตัวอย่างมาคำว่า กระทะ มีสระอะทั้งสองคำเลย แต่นักเรียนสามารถเขียนคำประวิสรรชนีย์โดยที่ไม่ต้องมีสระอะทั้งสองคำก็ได้นะคะ คุณครูยกตัวอย่างคำว่า มะลิ เห็นไหมคะ มะมีสระอะ แต่คำว่าอะไรคะ คำว่าลิไม่มีสระอะนะคะ อย่างนี้ใช้ได้นะคะ มะลินะคะ คราวนี้เรามาดูวงที่สองกันบ้าง วงที่สองเป็นคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์ ตัวอย่างเขาให้คำว่า ขนม ขนมก็คือขอออกเสียงอะกึ่งเสียงใช่ไหมคะ ขนม คราวนี้เรามาดูว่าคำอื่นมีไหมนอกจากขนม มีคำว่าอะไรอีก มีคำว่า ตลก ตลาด ใช่ไหมคะ จะมีเยอะเลยนะคะ ขึ้นอยู่กับว่านักเรียนจะไปหาคำศัพท์คำนั้น คำที่นักเรียนพอใจและถูกต้องมาจากไหน อันนี้คุณครูไม่ได้สงวนลิขสิทธิ์นะคะ ไม่ว่านักเรียนจะไปหาในพจนานุกรม หรือเสิร์ชหาทางอินเทอร์เน็ตก็ได้นะคะ เอาที่นักเรียนสามารถสะดวกหามาและอันดับแรกก็คือเราต้องมีความเข้าใจด้วยนะคะ ไม่ใช่ไปหามาอย่างเดียวโดยที่ไม่เข้าใจว่ามันคืออะไร ก็จะทำไม่ถูกเหมือนกัน ส่วนข้อหก อันนี้ง่ายๆนะคะ ก็คือเรื่องของคำที่อ่านออกเสียงด้วยไม้ยมกนะคะ ไม้ยมกก็คืออย่างที่รู้กันว่าถ้าเราเห็นไม้ยมกแปลว่าเราจะต้องอ่านคำนั้นซ้ำ แต่คราวนี้ถ้าคำนั้นมันไม่ได้มีแค่คำเดียวหรือพยางค์เดียว เราจะอ่านยังไงคะ บางทีเราอ่านเป็นซ้ำสองคำ หรืออาจจะอ่านซ้ำแค่คำหลังคำเดียว เราลองมาดูตัวอย่างกันนะคะ คำแรกเขาให้คำว่าเล็กแล้วก็ใส่ไม้ยมก อันเนี้ยมันมีอยู่แค่คำเดียว ก็รู้เลยว่าคำนี้จะต้องอ่านคำว่าเล็ก เล็กก็คืออ่านเล็กซ้ำสองครั้ง คำที่สอง คำที่สาม คำที่สี่เนี่ย จะเหมือนกับคำว่าเล็กๆ เพราะฉะนั้นคุณครูก็จะไม่อธิบายนะคะ เพราะว่ามันมีแค่คำเดียว ส่วนอันต่อมา คือคำที่สี่ เขาเขียนว่าปีหนึ่ง แล้วใส่ไม้ยมก นักเรียนจะอ่านยังไง นักเรียนจะอ่านว่าปีหนึ่งหนึ่งหรือปีหนึ่งปีหนึ่งคะ อ่า นักเรียนต้องมาดูนะคะว่านักเรียนจะอ่านยังไง นักเรียนจะอ่านว่าปีหนึ่งหนึ่ง นั่นหมายความว่านักเรียนอ่านไม้ยมกแค่คำข้างหลัง แต่ถ้านักเรียนอ่านว่าปีหนึ่งปีหนึ่ง แปลว่านักเรียนอ่านทั้ง สองคำนั้นด้วยไม้ยมกนะคะ นักเรียนคิดว่ามันจะเป็นแบบไหนคะ ระหว่างปีหนึ่งหนึ่งกับปีหนึ่งปีหนึ่งคะ อ่า อันนี้ครูเฉลยให้เลยนะคะ เวลาเราอ่านเราจะอ่านว่า ปีหนึ่งปีหนึ่งนะคะ อ่านทั้งสองคำนะคะ ส่วนอันที่สาม สัปดาห์หนึ่งแล้วใส่ไม้ยมก นักเรียนคิดว่าอันนี้จะอ่านว่ายังไงคะ จะอ่านว่าสัปดาห์หนึ่งสัปดาห์หนึ่งหรือสัปดาห์หนึ่งหนึ่งคะ อันนี้ไม่เฉลยแล้วนะ ให้นักเรียนไปหามานะคะว่าคำแต่ละคำอ่านออกเสียงทั้งสองตัวหรืออ่านออกเสียงแค่ตัวท้ายตัวเดียวนะคะ ในการใช้ไม้ยมกนะคะ ส่วนในหน้า สามสิบหก เป็นการคัดลายมือ คุณครูอยากจะขอนิดนึงนะคะ เพราะหลายครั้งที่เวลาคุณครูให้นักเรียนคัดลายมือ นักเรียนไม่ค่อยอ่านคำสั่ง ว่าคำสั่งนั้นให้เรียนคัดด้วยตัวบรรจงครึ่งบรรทัดหรือเต็มบรรทัดนะคะ นักเรียนก็บางทีเขาสั่งครึ่งนักเรียนก็คัดเต็มไหมคุณครูเลยนะคะ บางทีเขาสั่งเต็มนักเรียนก็คัดตัวครึ่งไหมคุณครูนะคะ เพราะฉะนั้นอ่านนิดนึงนะคะลูกว่าเขาให้นักเรียนคัดแบบครึ่งหรือแบบเต็มนะคะ อย่างข้อแรกเขาเขียนชัดเจนเลยนะคะว่าให้นักเรียนคัดตัวบรรจง ครึ่งบรรทัด ส่วนข้อสองให้นักเรียนคัดตัวเต็มบรรทัดนะคะ ปฏิบัติตามคำสั่งให้ถูกต้องด้วยนะคะ และถ้ามีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องคำประวิสรรชนีย์ ไม่ประวิสรรชนีย์ หรือการใช้ไม้ยมกนะคะ นักเรียนสามารถสอบถามคุณครูได้เช่นเคยนะคะ สำหรับชั่วโมงนี้เอาไว้เท่านี้ และอย่าลืมส่งงานในอัลบั้มนะคะ เพราะถ้าหนูส่งงานผิด งานหนูอาจจะหายได้นะคะ แล้วก็จะไม่มีคะแนนนะคะลูก ชั่วโมงนี้ฝากไว้เท่านี้ เจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้า สวัสดีค่ะ